ไม่ได้ยินเลย
อะไรนะ
หายยังไม่ได้พูดเลย
เอาเหรอ
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินครับ
อะไรนะ
ไอ้เพชรดังๆหน่อย
โอ้โหไม่ค่อยดี
พูดอะไรวะไม่ได้ยินเลย
อะไรอู้อี้อู้อี้วะ
อ่าได้ยินครับได้ยินครับ
อะไรนะไม่ได้ยิน ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ยินเลย
ดังๆหน่อยหูตึงว่ะ ครับนักกีฬาครับดังๆหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
อะไรนะ ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ บอกให้ดังๆครับหูผมตึง
เอ้ย
เออ
มหา
ฮะ เฮ้ย ไม่ได้ยินอ่ะ
ไอ้เก่งกับฟังดิ
ไอ้เก่งได้ยินเปล่า
เอาให้เก่งมาวางดีกว่า
ไอ้เก่งบอกไม่ได้ยิน
ไอ้ไอ้ไอ้ยังไม่ได้ยินด้วยยังไม่ได้ยิน
ไอ้เก่งไม่ได้ยินเลย ฮะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้
พูดพูดกลางดิพูดกลางดิไม่ใต้ดิ
ตายตายไม่เอา
ไอ้เก่งไม่ได้ยินอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเพียวเอาเลย ครับได้ยินครับ
กินข้าวกับอะไรครับ
ซุปตา
อร่อยมากเอ้ยมึงยังอย่างงี้มึงเข้ายากแน่
เออ
ขอโทษครับ
เออ
เอ็มไม่ได้ยินเอาอย่างนะ
อะไรนะ อ๋อ ฮะ อะไรวะน่ะเฮ้ยนั่น
ไอ้เก่งได้ยินเปล่า
เออ